ถ้าหลุมดำกำลังพุ่งตรงมาที่โลก คุณจะทำยังไง ปกติหลุมดำมักจะอยู่ประจำที่ในใจกลางของกาแล็กซีหรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบดาว แต่ล่าสุดนักดาราศาสตร์พบว่ามีหลุมดำที่กำลังพุ่งผ่านอวกาศ และไม่มีอะไรหยุดมันได้ หลุมดำเร่ร่อนมันไม่ได้ถูกยึดอยู่กับกาแล็กซีใดๆ แต่มันล่องลอยไปอย่างอิสระ สิ่งที่น่ากลัวคือ หากมีดาวเคราะห์หรือระบบดาวอยู่ในเส้นทางของมัน ดาวเหล่านั้นอาจถูกแรงโน้มถ่วงรบกวนจนวงโคจรผิดปกติ และถูกดีดออกจากระบบของตัวเอง แต่ถ้าเข้าใกล้หลุมดำมากพอ ก็จะถูกแรงโน้มถ่วงฉีกเป็นชิ้นๆ หรือถูกขอบฟ้าเหตุการณ์ดูดกลืนเข้าไปอยู่ดี มีทฤษฎีว่าหลุมดำนี้อาจเกิดจากการชนกันของกาแล็กซีหรือเป็นหลุมดำที่ถูกดีดออกจากศูนย์กลางของกาแล็กซีตัวเอง เช่น หากมีหลุมดำสามดวงอยู่ใกล้กัน หลุมดำสองดวงอาจรวมตัวกันและปล่อยพลังงานแรงโน้มถ่วงมหาศาล ทำให้ดวงที่สามถูกดีดออกไปด้วยความเร็วสูง ข่าวดีก็คือ ยังไม่มีหลักฐานว่าหลุมดำเร่ร่อนกำลังมุ่งมาทางโลก ส่วนข่าวร้าย จักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่แน่นอน และยังมีหลุมดำเร่ร่อนอีกมากมายที่เราอาจยังไม่พบ